ก็เหมือนแปลก
<laughs> ก็บ้านเขา
เหมือนเหมือนเด็กที่ว่ายน้ำได้ตอนบ้านอยู่ริมคลองแล้วว่ายน้ำได้ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ก็ไม่แปลก
เหมือนปอฝ้ายเล่นเกมได้ตั้งแต่สองขวบอ่ะเหมือนกัน
เนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้ว
มีคอมอยู่ใกล้ๆ
ป้าถือหน่อย ว่าจะถ่ายทอดสด ถ่ายกับป้าดีกว่า
อืมพอไฟพักเลย
อย่าพากนะแม่ถ่ายทอดสด เพื่อนมันเยอะแม่
อืม แต่ทอดสดเลยอ่ะ
อ๋อไม่มีเน็ตเลยอะเอามาใกล้ๆมา เอาไปถือใช่ไหมล่ะ เอาหนูเอามาถือเอง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันทำหล่น
ไม่หล่นหรอก
เช็คกีตาร์ให้แต่อ่ะข้างข้าง
ไม่ใช่ตาบ้าล่ะ
ข้างข้าง
น้ำแข็ง น้ำมูกไหลแล้วเนี่ย
อืม
ไปหิมะด้วยกันบาย ถึงแล้ว
นี่ขนาดว่ารองเท้ามันกันความเย็นนะเนี่ย
เออเย็นมาก
ยังชาอยู่